บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัยทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำพระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลรินธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จดเหนือทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสารเพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำหนึ่งร่มบุญอุ่นเกษาไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัท ARIP จำกัดมหาชน สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series AIS 3G 2100 สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Cyber City ครับ และก็แน่นอนเช่นเคยสำหรับ Purpose ในการอัปเดตเทคโนโลยีและ Innovation ในสไตล์ของการประสาน Work and Play ให้เข้ากับชีวิตในยุคดิจิทัลที่เข้ามามีอิทธิพลในการใช้ชีวิตของเราครับ ซึ่งวันนี้ Cyber City นั้นก็ยังคงนำสาระเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ ไปแอบดูตัวอย่างกันสักหน่อยครับ อัดแน่นเช่นเคยสำหรับคอนเทนต์ที่อยู่ในรายการสัปดาห์นี้ ไม่รอช้าดีกว่า ไปเริ่มต้นช่วงแรกกับความต่อเนื่องที่ประเทศสิงคโปร์ในงาน Communic Asia 2013 กันก่อนเลยครับ ไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาอัปเดตให้เรากันบ้าง Singapore Airlines, a great way to fly. ผ่านไปแล้วครับสำหรับงาน Communic Asia 2013 ซึ่งในปีนี้ TJ พราวของเรานั้นได้นำเสนอผ่านสายตาคุณผู้ชมมาตลอด 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา ก็สรุปได้เลยครับว่าในปีนี้โลก IT ของเราก็มีความเปลี่ยนแปลงหลักๆ อยู่ในเรื่องของด้านการสื่อสารไร้สาย ที่จะเน้นไปที่เรื่องเพิ่มความรวดเร็วในการสื่อสารให้มากยิ่งขึ้น อย่างเทคโนโลยี 4G LTE ส่วน device และ gadget ต่างๆ นั้นไม่ค่อยมีอะไรที่แปลกหรือเปลี่ยนไปมากนักครับ ส่วนใหญ่ก็จะออกแบบมารองรับในเรื่องของความเร็ว ในการที่จะรับส่งข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และสามารถที่จะรันแอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่ต้องใช้ทรัพยากรสูงๆ ได้อย่างรวดเร็ว พูดถึงแอปพลิเคชันแล้ว งานนี้ก็ถือได้ว่ารับการพัฒนาตามติดเทคโนโลยีที่มีอยู่ ที่ได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆ มาสนับสนุนนะครับ ออกมาเป็นคอนเทนต์ต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะคอนเทนต์ทางด้านความรู้ครับ ที่สามารถพัฒนาต่อยอดให้กับเด็กเจเนอเรชันใหม่ได้มากมายเลยทีเดียว แต่ว่าก่อนที่จะจากผลงาน Communic Asia ในปีนี้ ขอเอาใจคนในวงการเดียวกันกับผมและน้องๆนักศึกษาที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ของวงการถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ ซึ่งตอนนี้ก็เลยเก็บมาฝากจากงาน Broadcast Asia 2013 ส่วนใหญ่ที่เข้าไปชมและสัมมนาในงานนี้นะครับ ก็มีทั้งเรื่องของระบบออกอากาศที่ยังไม่เป็นที่แน่นอน กับระบบที่ผู้บริโภคในประเทศไทย ว่าสุดท้ายแล้วจะนิยมแบบไหน เพราะว่ามีหลากหลายแพลตฟอร์มครับซึ่งก็ได้กำหนดให้ผู้บริโภคชาวไทยนั้นได้เป็นคนกำหนด หรืออาจจะถูกกำหนดเองจากผู้ให้บริการหรือทางฝ่ายรัฐบาล อย่างที่เป็นมาก็เป็นได้ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงของดีที่เราจะได้รับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะเข้ามามีบทบาทในโลกของภาพเคลื่อนไหวสักหน่อยดีไหมครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่อง 4K เรามาทำความรู้จักกับระบบที่เราเคยมีเคยสัมผัสกันมาก่อน อย่างทีวีในบ้านเรานะครับ ปัจจุบันนั้นยังออกอากาศในระบบ HD หรือว่า Standard Definition ครับ คือมีความละเอียดของจอภาพในแนวนอนเท่ากับ 720 พิกเซล บวกกับแนวตั้งอีก 576 พิกเซล มีขนาดเป็นเหลี่ยมผืนผ้าอัตราส่วน 4:3 หรือเท่ากับทีวีจอตู้ที่เรานั้นเคยดูและขายทิ้งไปให้กับรถรับซื้อของเก่าแล้วไงครับ ต่อมาก็มา HD กันบ้างหรือว่า High Definition บอกง่ายๆครับ จอ LCD หรือว่า Plasma รุ่นแรกๆ ที่ท่านผู้ชมนั้นบางท่านยังใช้เปิดดูรายการ Cyber City อยู่ในขณะนี้ ซึ่งระบบ HDD นี่แหละครับ มีความละเอียดสูงขึ้นมาเป็น 1366 คูณด้วย 768 พิกเซล แต่ก็จะยังดูผมไม่ชัดอยู่ดีครับ สืบเนื่องจากระบบที่ใช้ในการออกอากาศนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มได้ยินโฆษณาทางโทรทัศน์รุ่นใหม่ๆนะครับ พูดคำว่า Full HD ซึ่งจะบอกกันได้ว่าได้ภาพที่ชัดสมจริงมากขึ้น เพราะว่า Full HD ที่ว่าเนี่ยมันมีขนาดแนวนอนที่ 1,920 พิกเซล และแนวตั้งที่อีก 1,080 พิกเซล ซึ่งก็จะเป็นสุดยอดของระบบทีวีในปัจจุบัน แต่ยังไงเสียคุณใช้ทีวีรุ่นใหม่ๆนี้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าสัญญาณที่ส่งมาเรื่องเดิมนะฮะ ยังเป็นระบบสัญญาณ HD อยู่ดีครับ นอกเสียจากว่าคุณกำลังดูภาพยนตร์ด้วย DVD หรือว่า Blu-ray หรือบางครั้งกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมที่มีภาพยนตร์หรือถ่ายทอดสดที่มีสัญญาณภาพชัดแบบ HD หรือว่า Full HD เท่านั้น แนะนำเรื่องระบบทีวีในบ้านเรากันคร่าวๆแล้วครับแล้วมาพูดถึงงานนี้กันดีกว่า หันมาดูครับงานนี้นะครับทุกๆค่ายนั้นนำกล้องวิดีโอและอุปกรณ์ broadcast ที่รองรับความละเอียดสูงระดับ 4K หรือว่า Ultra High Definition ซึ่งเท่ากับความยาวในแนวนอน 3,840 พิกเซลในแนวตั้งจะอยู่ที่ 2,160 พิกเซลหรือเท่ากับคุณวางทีวี Full HD ต่อเรียงบน 2 ล่าง 2 รวมกันเป็น 4 ตัวเลยครับ ต้องบอกว่าชัดมากจนต้องผลิตจอ LED TV หรือ Projector ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ถึงระดับ 84 นิ้วและได้ภาพคมชัดมากเลยทีเดียวครับ ผมไม่ได้พูดเวอร์นะครับชัดจริงๆ มาทางอีกด้านหนึ่งยังมีคำตอบของกล้องและอุปกรณ์ระบบออกอากาศทั้งหมดสำหรับผลิตรายการที่มีความคมชัดสูงในอนาคต เริ่มตั้งแต่ค่ายน้องเล็กที่เปิดตัวกล้อง 4K ราคาไม่ถึง 400,000 อย่าง Blackmagic Production Camera 4K ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ระบบตัดต่อต่างๆในแบบ 4K ส่วนค่ายกล้องถ่ายรูปอย่าง Canon ที่กำลังบุกยึดตลาดวงการโทรทัศน์ไทยด้วยกล้องภาพนิ่ง DSLR ก็ได้นำกล้องวิดีโอแท้ๆนะครับที่มีคุณสมบัติไม่ต่างจากกล้อง DSLR แต่เพิ่มฟังก์ชันที่วิดีโอต้องการเข้าไปเอาใจคนในวงการโทรทัศน์ อาทิการรองรับระบบเสียงแบบมืออาชีพหรือแก้ปัญหาเรื่องความร้อนของกล้องภาพนิ่งแบบ DSLR แต่สามารถใช้เลนส์ในตระกูลเดียวกันได้เหมือนกัน งานนี้ก็นำมาให้ทดสอบด้วยกันก็คือรุ่น EOS C100 และ C300 และ C500 ที่รองรับ 4K ด้วยราคาแตะที่ 7 หลักเลยครับ ส่วนยักษ์ใหญ่วงการโทรทัศน์ยาวนานอย่างโซนี่ก็มาเปิดตัวกล้องหลายรุ่นครับตั้งแต่รุ่นเล็กระดับ Consumer ถึงระดับ Professional แต่ที่น่าสนใจในงานจะเป็น LED TV 4K และระบบ Multimedia Solution ที่เขาบอกได้เลยว่าเป็นอนาคตของวงการบันเทิงได้เลยทีเดียว เมื่อมีระบบโทรทัศน์แบบใหม่มาให้ผลิตรายการแบบคมชัดกันแล้ว ระบบออกอากาศถึงหูถึงตาผู้บริโภคอย่างเราก็สำคัญนะครับ ในงาน Broadcast Asia 2013 ระบบออกอากาศอย่าง DVB-T2 ที่เหล่าบรรดาผู้ใหญ่ในเมืองไทยพยายามผลักดันให้เป็นมาตรฐานอยู่นั้นก็มีอยู่หลายเจ้ามานำเสนอในงานนี้ คนไทยอย่างเราก็ต้องรอดูนะครับว่าเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการโทรทัศน์ไทยในครั้งนี้บ้างสำหรับใครที่คิดจะซื้อกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ที่มีมากมายในท้องตลาดในตอนนี้ผมขอให้ศึกษาข้อมูลที่ดีก่อนตัดสินใจนะครับ หรือไม่ก็ติดตามข้อมูลดีๆจากรายการของเราที่จะคอยติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องเพื่อมาประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมต่อไป ส่วนในครั้งหน้านะครับ Cyber City นั้นจะเดินทางไปอัปเดตเรื่องราวในโลก IT ที่ประเทศไหน และงานอะไรนั้นต้องคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ แต่ความน่าสนใจยังไม่หมดนะครับสำหรับรายการในสัปดาห์นี้ ช่วงหน้าไปอัปเดตกับนวัตกรรมโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่ TJ Surprise รอรับหน้าที่อยู่แล้ว เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้สบายก็มีโอกาสได้ออกมาทำงานชิวๆข้างนอกนะคะ ก็เลยทำให้นึกถึงเทรนด์ในปีนี้ค่ะ ของสินค้าในกลุ่มไฮบริดที่ตอนนี้เนี่ยออกมาให้เราเห็นกันเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งแท็บเล็ตที่มีคีย์บอร์ด แล้วก็โน้ตบุ๊กที่สามารถถอดหน้าจอได้ค่ะ ก็ทำให้เรานั้นใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และถึงแม้ว่าทั้ง Android แล้วก็ iOS เนี่ยยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมนะคะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันแล้วนี่นะคะเซอร์ไพรส์รับรองเลยนะคะว่า Windows ยังคงเป็นอะไรที่ work ที่สุดค่ะ อย่างเช่นตัว Portege Z10t ซึ่งรูปร่างหน้าตานั้นค่ะ จะเรียกว่าเป็นแท็บเล็ตหรือ Ultrabook ก็ได้ค่ะ นอกจากหน้าจอจะสามารถปลดล็อกถอดออกมาใช้งานได้สะดวก ขณะเดียวกันเมื่อต่อเข้ากับคีย์บอร์ด ก็จะกลายเป็น Ultrabook ไปทันทีค่ะ นี่แหละค่ะผลิตภัณฑ์แบบไฮบริดที่ลงตัวทั้งเรื่องของการใช้งานและก็เรื่องของ Entertainment ค่ะ แต่ที่แปลกกว่าคนอื่นนะคะ ก็น่าจะเป็นหน้าจอที่มี digitizer ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ปากกา stylus แบบธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยเอาไว้จิ้มๆอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาพัฒนามาเป็นปากกาที่ graphic designer เขานิยมใช้เอามาใส่บนหน้าจอเข้าไปด้วยค่ะ ฉะนั้นเราจึงสามารถขีดเขียนได้เหมือนจริงค่ะ น้ำหนักปากกาค่ะ มีทั้งเส้นหนาและเส้นบาง จะเซ็นเอกสารหรือว่าวาดภาพกราฟิก เรียกว่าทำได้หมดทุกอย่าง ขณะเดียวกัน หน้าจอก็ยังเป็นแบบระบบสัมผัส multi-touch ถึง 10 จุด หน้าจอเป็นแบบ IPS ที่มีมุมมองกว้างกว่าเดิม และก็มี Corning Glass ที่กันรอยขีดข่วนบนหน้าจอได้ดีค่ะ คีย์บอร์ดเรืองแสงซึ่งสะดวกการใช้งานในที่มืด แถมด้วยเทคโนโลยี Easy Guard ที่ออกแบบมาให้กันความเสียหายของข้อมูล ทั้งจากการตกกระแทก การกดทับ หรือทำของเหลวหกรดใส่ค่ะ ใครที่กำลังอยากจะได้อะไรแบบเบ็ดเสร็จครบถ้วนในตัวเดียวนะคะเซอร์ไพรส์ว่าผลิตภัณฑ์ในกลุ่มไฮบริดเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะคะที่น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่ะ จะเอารีวิวดีๆนะคะ มาฝากกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยร้านที่นี่ค่ะที่ฟูซิโอเอกมัยซอย7นะคะที่เซอร์ไพรส์มาทำงานในวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าทางด้านในค่ะเขามีรูปภาพนะคะ รูปวาดของ art ศิลปินแกลเลอรี่ค่ะ ซึ่งเขาจะนำรายได้จากการจำหน่ายภาพเนี่ยเอาไว้ไปช่วยมูลนิธิเด็กด้อยโอกาสด้วยนะคะเซอร์ไพรส์ว่าเดี๋ยวต้องไปดูแล้วละค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Toshiba Leading Innovation ไปอัปเดตกับอีกหนึ่งเรื่องครับกับซอฟต์แวร์ที่พูดชื่อขึ้นมาแล้ว น้อยคนมากๆครับที่จะไม่รู้จัก Adobe และตอนนี้ Adobe ได้ขึ้นไปอยู่บนเมฆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ Adobe Creative Cloud ติดตามรายละเอียดกันได้เลย มาอัปเดตเรื่องซอฟต์แวร์กันบ้างครับในงานสัมมนา Create Now Tour เปิดโลกอนาคต Creative กับ Adobe Creative Cloud งานนี้ได้มีผู้เชี่ยวชาญจาก Adobe มาให้ความรู้ รวมถึงสาธิตฟีเจอร์ การทำงานและเทคนิคต่างๆของ Adobe Creative Cloud เพื่อให้นัก Creative รวมถึง User ที่ใช้งานนั้นได้เข้าใจและเห็นภาพลักษณะการใช้งานเพื่อนำไปใช้ในด้านต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Adobe Creative Cloud นั้นเป็นบริการสมัครสมาชิกที่ประกอบด้วยเครื่องมือบริการกว่า 30 รายการ รองรับการสร้างเนื้อหาคอนเทนต์และแนะนำเสนอรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งเรื่องสื่อสิ่งพิมพ์ เว็บ mobile app วิดีโอ และภาพถ่าย เรียกได้ว่าเป็นการปฏิรูปรูปแบบการทำงานของบุคลากร ด้านครีเอทีฟและองค์กรธุรกิจอย่างแท้จริงเลยทีเดียว ซอฟต์แวร์ตัวนี้ลองเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.adobe.com/sea ไปต่อกับอีกหนึ่งกิจกรรมการกุศลที่จัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือมูลนิธิคนตาบอดกับงาน Present Short Film ภายใต้ธีม Lucky 13th ติดตามกันได้เลย ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยครับ กับบริษัทผู้นำมีเดียเอเจนซี่ด้านการวางแผนสื่อโฆษณา Starcom Media West ซึ่งได้ครบรอบ 13 ปี และได้ฉลองด้วยการร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา ตอบแทนสังคมผ่านโปรเจกต์หนังสั้น Lucky 13 ซึ่งเป็นหนังสั้น 3 เรื่อง 3 รสที่ถูกถ่ายทอดผ่านจินตนาการของผู้กำกับที่พิการทางสายตา 3 คน 3 วัย ภายใต้คอนเซปต์ หนังสั้นโดยคนตาบอด เพื่อคนตาดี
เริ่มจากเรียนรู้ที่จะใช้ตาดวงใหม่
บางปีเนี่ยเราก็ไปปลูกต้นไม้ บางปีเราก็ไปเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่การทำหนังสั้นผมคิดว่ามันจะทำให้เราถ่ายทอดความรู้สึกหรือถ่ายทอดสิ่งที่เป็นแก่นของตัวเนื้อหาเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราสามารถที่จะทำให้ Public เนี่ยเขารู้ เนื้อหาของเราที่อยากจะถ่ายทอดออกไปได้กว้างมากยิ่งขึ้นครับ ยิ่งตอนนี้เนี่ยการใช้โซเชียลมีเดียก็จะทำให้ คนทั่วโลกได้เห็นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ช่วยสร้างกระแสให้เกิดขึ้นมาได้ หวังว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าคลิปหนังของเราเนี่ยไปช่วยสร้างกระแสให้เกิดขึ้นมาได้ ทุกคนเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยกันเผยแพร่ก็จะทำให้ทุกคนหันเข้ามาช่วย บริจาคกันมากขึ้น
เขามาบอกว่าบอกว่าบ้าป่ะพูดอะไรคนเดียว ดัดเสียง
ยายชอบว่าผมครับ ข้าจะครองพยัคฆ์แม่ พยัคฆ์แม่เป็นที่ของข้า
คือเรากลัวแบบว่าเด็กจะแบบว่าอะไรอ่ะเบอร์บ้านั่งพูดคนเดียวอยากจะพูดอะไรก็พูด
เรามีสิทธิ์ที่จะเล่นหนัง เรามีสิทธิ์ที่จะ พากย์เป็นตัวนู้นตัวนี้แล้วก็อัดเสียงได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวฝนตกก็ แล้วอันนี้เอาไว้เป็นเสียงม้า
ซีดีเนี่ยดูจนกระทั่งมันจะปุจะทะลุ
ในช่วงเวลาความยากเย็น ที่ฉันเป็นอยู่
อิ่มบุญไปตามๆกันเลยทีเดียวครับ กิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งรายได้ทั้งหมดนั้นโดยไม่หักค่าใช้จ่าย ก็จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมคนตาบอดต่อไปครับ
และคนคนนั้น จะโอบมือฉัน ประคอง
ช่วงหน้าทีเจเก่งรออยู่แล้วครับกับการอัปเดตแอปพลิเคชันที่ต้องถูกใจชาวเกมเมอร์อย่างแน่นอน พักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาเจอกับทีเจเก่งครับ
AIS 3G 2100
สวัสดีค่ะ เก่งกวิศลาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เก่งก็มีแอปพลิเคชันดีๆ แอปพลิเคชันฟรีสำหรับชาว Android มาฝากกันโดยเฉพาะ คราวนี้เนี่ยไม่ต้องรู้เราก็สามารถหาแอปฟรีได้แล้วละค่ะ แถมที่สำคัญนะคะแอปพลิเคชันฟรีๆพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแจกทั่วไปหรอกนะคะ ส่วนจะทำยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ปกติแล้วแอปพลิเคชันที่แจกฟรีนั้นมักจะมีโฆษณาหรือไม่ก็มีข้อจำกัดในการใช้งานนะคะ ถ้าเป็นเกมฟรีก็มักจะจำกัดเอาไว้ว่าเราเล่นได้แค่บางฉากเท่านั้นสำหรับใครที่ชอบเล่นแอปพลิเคชันเยอะๆ และอยากรู้จักกับแอปใหม่ๆ แนะนำให้ลองดาวน์โหลดแหล่งรวมแอปพลิเคชันฟรีประจำวันมาใช้กันค่ะ โดยแอปพลิเคชันพวกนี้จะคอยหยิบเอาเรื่องราวแล้วก็แอปฟรีแอปลดราคามานำเสนอกันทุกวัน ซึ่งก็มีตั้งแต่แอปพลิเคชันใช้งานไปจนถึงเกมต่างๆ ค่ะ อย่างเช่น App of the Day นะคะแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็จะเอาแอปที่เสียเงินมาแจกให้เราได้โหลดฟรีกันเป็นประจำทุกวันเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแอปฟรีแล้วก็ห้ามพลาดห้ามพลาดค่ะ App of the Day บน Android นั้นจะมีทีมงานคอยคัดสรรแอปพลิเคชันดีๆ ที่ปกติแล้วจะต้องเสียเงินซื้อ แต่บังเอิญว่าเขามีโปรโมชั่นลดราคาหรือไม่ก็แจกฟรี ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะจะหมดโปรโมชั่นภายใน 24 ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยต้องคอยติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยละค่ะ ตั้งค่าในแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ให้รองรับกับ Push Notification ด้วยก็จะดีมากๆเลย จะได้เห็นการแจ้งเตือนในหน้าแรก เราจะได้ไม่พลาดแอปพลิเคชันเด็ดๆในแต่ละวันค่ะ และอีกหนึ่งแอปพลิเคชันในกลุ่มนี้ที่เป็นที่นิยมมากๆก็คือ Free App ค่ะ แต่สะกดให้ถูกนะคะ สะกดว่า FREAPP ถ้าเกิดว่าสะกดถูกแบบนี้แล้วก็รับรองได้เล่นแอปฟรีเพียบแน่นอนค่ะ Free App นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่คนใช้กันทั่วโลกหลายล้านคนเลยทีเดียว มีทั้งแอปฟรีแล้วก็เกมฟรี ซึ่งก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละวันนะคะ โดยจะทำงานได้ดีกว่าแอปพลิเคชันของฟรีตัวอื่นๆ ตรงที่ว่ามันสามารถเช็คได้ด้วยว่ามือถือของเรามีแอปหรือว่าเกมที่ว่านั้นบนเครื่องด้วยแล้วหรือยัง และก็มีระบบแนะนำแอปพลิเคชันและเกม โดยดูจากแอปพลิเคชันที่เรามี บวกเข้ากับรายชื่อแอปพลิเคชันและเกมแจกฟรี ก็เลยทำให้หลายคนถูกใจแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะ แม้ว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยจะมีอยู่มากมายนะคะ แต่ว่าแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าอะไรกำลังอินเทรนด์ในบ้านเราในประเทศไทยบ้าง เพราะฉะนั้นค่ะเก่งเลยขอฝากเอาไว้อีกหนึ่งแอปพลิเคชันกับ Ais Game Zone ค่ะ แอปนี้เป็นแหล่งรวบรวมเกมชื่อดังบนโลก Android เลยค่ะ มีตั้งแต่ Fruit Ninja World of Goo เกม Fancy ไปจนถึง Final Freeway เรียกได้ว่าเกมดังๆ ถูกอัดแน่นอยู่ในแอปพลิเคชันนี้กว่า 200 เกม มาให้เลือกโหลดกันได้อย่างสบายๆเลย โดยเกมทั้งหมดนั้นนะคะ เราสามารถเล่นได้ฟรีไม่อั้น 3 วัน ฉะนั้นไม่ต้องรอโปรโมชั่นใดๆ ก็สามารถโหลดได้ฟรีค่ะ โหลดปุ๊บเล่นฟรีปั๊บ ถ้าเกิดเล่นแล้วถูกใจค่อยจ่ายเงินทีหลังค่ะ ที่สำคัญยังมีตัวเลือกให้เราจ่ายแบบบุฟเฟ่ได้อีกด้วยนะคะ มีทั้งแบบรายวันและก็แบบรายสัปดาห์ ใครที่ชอบเล่นเกมบนสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตแล้วก็รับรองว่าคุ้มแน่นอน ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถลองไปหาดาวน์โหลดกันได้นะคะ คราวนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไม่เหงาไม่เบื่อแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะร้าน Secret Garden สาขาสยามพารากอนที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำด้วย วันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทีเจเก่งครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันต่อกับนวัตกรรมสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่สามารถประสานไลฟ์สไตล์ Work and Play ได้เป็นอย่างดี เชื่อนะครับว่าตอนนี้หลายๆคนนั้นคงจะชอบสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอใหญ่ๆ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าจะทำให้สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้น หลังจากที่เราได้ไปดูนวัตกรรมโมบายที่เขตปกครองพิเศษมาเก๊ากันไปเมื่อเดือนที่แล้ว วันนี้เขาบินตรงมาบ้านเราบ้างครับ เพื่อเปิดตัวอย่างอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ โดยที่บริษัท LG Electronics ประเทศไทยจำกัดนะครับ ได้จัดงานเปิดตัว LG Optimus G Pro สมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงที่ได้นำเทคโนโลยีบนสมาร์ทโฟนที่ให้ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นและยังตอบโจทย์ผู้ใช้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.lg.com/th และ www.facebook.com/thailandlifesgood ประสบการณ์ของคุณอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับศิลปะการต่อสู้ที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาเป็นเวลานาน ช่วงหน้ากลับมาติดตามความมันกันได้เลยครับ Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series กลับมาอีกครั้งครับกับศิลปะการต่อสู้ในสมัยก่อน ที่จะใช้เพียงแค่มือ เท้า เข่า ศอก และยังถือได้ว่าเป็นมรดกของคนไทยทั้งประเทศ มวยคาดเชือกที่ทาง Isuzu จัดขึ้น เพื่ออนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ประเภทนี้ไว้ ส่วนจัดขึ้นเมื่อไหร่ และที่ไหนนั้น ติดตามมาได้เลยครับ Isuzu สานต่อโครงการ รักชาติรักมวยไทย ต่อยอดการแข่งขันมวยไทยระดับนานาชาติ ไทยไฟท์ด้วยการจัดการแข่งขันไทยไฟท์คาดเชือกในรูปแบบรายการโทรทัศน์
Isuzu ก็ภูมิใจมากนะคะที่ได้เป็นผู้สนับสนุนรายการมวยไทยระดับโลกไทยไฟท์เพราะว่าไทยไฟท์นั้นสามารถสร้างกระแสความนิยมนะคะในกีฬามวยไทยให้กับผู้คนนะคะทุกรุ่นทุกวัยนะคะทำให้มวยไทยซึ่งเป็นศิลปะป้องกันตัวประจำชาติไทยนั้นได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในขณะนี้ และตอนนี้ไทยไฟท์ก็มีการนะคะสร้างสรรค์กิจกรรมใหม่ชื่อไทยไฟท์คาดเชือกก็จะเป็นการนำนักมวยไทยจากนานาประเทศเนี่ยมาอยู่บ้านนะคะแบ่งเป็นบ้านขาวกับบ้านดำโดยที่จะมีหัวหน้าแต่ละบ้านซึ่งเป็นนักมวยไทยเป็นตัวแทนประเทศไทยก็คือ บ้านดำก็คือสุดสาครสอกลิ่นมีนะคะแล้วก็บ้านขาวก็คือไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงนักมวยมีทั้งหมด32คนจะแบ่งเป็นบ้านละ12คนก็มีโค้ชที่มีชื่อเสียง2ท่านคือคุณสมรักคำสิงห์กับคุณสมจิตจงจอหอนะคะก็เป็นผู้ที่ช่วยฝึกสอนด้วยนะคะ ไทยไฟท์คาดเชือกเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าจะมีการแสดงวิถีชีวิตแบบไทยนะคะก็จะมีการให้นักมวยต่างชาตินั้นเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเป็นต้นว่าเรื่องการเครื่องปั้นดินเผาเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารไทยสมุนไพรไทยอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็จะมีการต่อสู้กันเพื่อที่จะหา ผู้ชนะเลิศมวยไทยคาดเชือกซึ่งเป็นมวยไทยโบราณซึ่งจะนำมาให้คนไทยรุ่นใหม่ได้รู้จักในรูปแบบที่ทันสมัยเร้าใจกว่าเดิมนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าไทยไฟท์คาดเชือกนั้นจะสร้างกระแสความนิยมนะคะมวยไทยโบราณนั้นเป็นเอกลักษณ์ของเราในยุคใหม่นี้ได้ค่ะ
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมเบื้องหลังสถานที่ถ่ายทำณสวนสามพรานจังหวัดนครปฐมโดยมีคุณนพรัตน์พุทธรัตนมณีผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการบริษัทสปอร์ตอาร์ตจำกัดพร้อมนักมวยซึ่งให้การต้อนรับครับ
ครับผมสำหรับไทยไฟท์คาดเชือกนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของเมืองไทยที่สามารถจัดเป็นการแข่งขันได้กฎกติกามวยไทยทุกประการนะครับชก3ยกเหมือนกับไทยไฟท์นะครับแต่ว่า เปลี่ยนจากสวมนวมเป็นคาดเชือกอยากจะเชิญชวนนะครับนี่ถือเป็นรูปแบบใหม่นะครับใครชอบดูไทยไฟท์นะครับซึ่ง Isuzu สนับสนุนไทยไฟท์มาตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันของไทยไฟท์คาดเชือกเพราะฉะนั้นนักมวยทุกคนไม่ว่าคนไทยจะแพ้หรือจะชนะคือการแข่งขันเราสามารถนำมวยไทยสู่กีฬาสากลได้
มวยคาดเชือกหรือว่ามวยโบราณนั้นเป็นการชกมวยไทยที่ใช้เชือกพันที่หมัดทั้งสองข้างแทนการใช้นวมการชกก็จะค่อนข้างรุนแรงแต่ต่อมานะครับได้มีการพัฒนาวงการมวยไทยและได้เปลี่ยนจากมวยคาดเชือกมาเป็นมวยสากลแทนซึ่งก็จะมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยป้องกันและลดความรุนแรงลงจึงทำให้มวยคาดเชือกในอดีตนั้นหายไปแต่ปัจจุบันครับการชกมวยคาดเชือกนั้นยังมีการชกกันอยู่ในประเทศพม่านะครับส่วนประเทศไทยนั้นก็น่าจะเป็นตามงานเทศกาลต่างๆสามารถติดตามการเริ่มออกอากาศของรายการแข่งขันมวยไทยรูปแบบใหม่ตามติดเบื้องหลังการใช้ชีวิตของนักมวยพร้อมชมศิลปะการต่อสู้ในอดีตที่ไม่เหมือนใครสาระความรู้ในกีฬามวยไทยความบันเทิงที่ไม่ควรพลาดเร็วๆนี้ สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาแล้วล่ะครับสำหรับการอัปเดตเทคโนโลยีและนวัตกรรมในโลกไอทีสัปดาห์หน้านั้นจะกลับมาอัปเดตกับรายการ Cyber City กันได้ใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี